สบายดีสบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้มาฮอดแล้วพี่น้องป้าเม้าเพิ่นนัดไว้มาเลี้ยงเตี๋ยวเพิ่นว่า ทีมงานดิมไอ้ทีมงานดำนาคือ
ทีมงานดีม
<laughs> บ่เห็นทีมงานดำนา
กับสบายดี ทีมงานดำหน้านะบ่มาบ่ว่า
ยาก ยาก ยากวิยาก
แม่น ไปเลี้ยงงัว แล้วก็ บ่สะดวกนะบ่อยากมา
อ๋อ
ขอบใจหลายๆเพิ่นว่า
เพิ่นบ่มาเนาะพี่น้องส่วนเบิดเลย
คุณห้อง
สาวขาวสาวนกก็อยู่ป่าขี้ซี่ บ่าวแพงไป
แม่น เพิ่นโทรเพิ่นบ่มา
หาขี้ซี่ ก็เลยมา
ก็บ่เป็นหยังเนาะได้อยู่ก็กิน
แกขอนมได้กว่า
ได้อยู่ก็เป็น
ขออีกแล้ว
ไปสะดวกก็มากิน ไป ไปเอา
ป้าเมา
เอาหน่อยแม่ลูก
มีแต่คนขอบ่าวแพงสิขอซะบ่ป้าเม้าขอแหน่นะ
เอาเลยแหละ
ขอบ่
กูหูแล้วนะ
<laughs>
มันสิมีเงินอยู่บ่เฮ้ย
แล้วกันบาด
หลายอย่างหลาย
มีเงินเอาค่ะ
ป้าเม้านี่
เอา เครื่องดื่มของเธอพิเศษ
พิเศษพี่น้องเอ้ย ป้าเม้าสิมีข่าวดีเลยพี่น้องสิได้
เครื่องดื่มของบ่าวแพงพิเศษนะคะ เดี๋ยวพูดกันดีนะเครื่องดื่มกัน
อันป้าเม้านี่สิมีข่าวดีมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ดีตีโอ้ยขอบ
สิได้พัดเขาเลี้ยงเด็กๆ
พระคุณล่วงหน้าเด้อ
เพิ่นสิให้
คิดอยู่ได้
โซ่ซีมือพัดเขาเลี้ยงเด็กๆ
อยู่คิดอยู่ คิดอยู่เรื่องเขา
บอสบอส บอสมากินดิ
มื้อนี้ไผเป็นเจ้าภาพเนาะนี่เลี้ยงเตี๋ยวทีมงานนี่ บ่เอื้อย
น้ำจะเอาหนังยัง
เอื้อย ไผเป็นเจ้าภาพอันเลี้ยงเตี๋ยว อัน
แฟบมัน USA มัวแต่กินหนังมันหิว
อ๋อ ขอบมกขอบใจหลายเด้อทางเอื้อยแฟมที่เลี้ยงทีมงานดำนาเนาะ
ใจเด้อเด้ อ
มาบ่ครบ
บ่าวแพงจานให้พิเศษเพิ่นว่า
เรียก
เพิ่นบอกมา พิเศษสำอิ่มได้บ่แม่นพิเศษ
ก๋วยเตี๋ยว
ตัวที่ตัวแดนเพิ่นว่า
จัดว่าเพลง <laughs> พิเศษเนาะ โอ้บ่
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ทีมงานเฮาบ่มาเฮาก็เลยจัดเป็นพิเศษ มีครอบครัวอันสาวกองเนาะ เพื่อนตรงกันขวามกับอันห่านแม่น้องอาเต้นี่แหละยังดำหน้าบ่ทันแล้ว
อ๋อ
ยังดำหน้าตากแดดเมี่ยงเมี่ยงอยู่ป้าเมาก็เลยเอิ้นขึ้นมากินเฟอ แม่นยากลูกน้อย
ถูกเนาะ
แล้วก็สิให้น้ำเย็นๆไปกินกับน้ำแข็งอีก
อยู่ทางผู้ <laughs> ทางผู้พี่น้อง
ทางพวกดำหน้าอยู่
เรียกจัง ให้กล้องป้าเมาไปจับเป็นขอบใจ
ขอบใจโลดบ่เป็นหยังผ่านทุกช่องเนาะ
โดย
อิ่มอยู่ลูก
ไปเอา
อิ่มอยู่บ่
ไปเอา ลิงเอายังลูก
ฮะ
ร้อยเอาให้น้องเลยร้อย
พี่น้อง
อิ่มพุ่นน่ะ
ของบ่าวแพงกำลังสั่งเนาะ
มึงรู้นี่มาญาติเอาอมตินเนาะ
เอาหยังมานี่โอ้ยลูกหลานมึงแน่
มึงดู เอามาให้ไอ้บอสแม่อันหนึ่ง
เอาให้แน่ลูกอันหนึ่ง
ญาติกัน
บอส มึงดูกินยังบ่เป็นกิน
<laughs>
อ่ะกินกินเลยอ่ะ
เอากินผู้ละอันกินผู้ละอัน
พูด
กินเป็นแท้ กินเป็นโลโลเลเลเจ้านั่น
น้องบูมน้องบาน้องลิงมาครบเลย
จับนมเปรี้ยวมาจับนมเขียว
น้องบูมกินหยังลูก กินแล้วจะไปทิมมันขวดเด้อเจ๊บุ้มลูกแป้ลูกแป้ได้ กินแล้วทิมขยะขยะแล้วแล้วแล้วเฮ้ย ให้เจ๊บุ้มมาคิดเงินก่อน
กินแล้วตั้งไว้ห้ามเอาไปทิ้งนะคะ
<laughs>
บ่ตั้งเอาไปทิ้งเลยสัตว์สิบ่ได้จ่ายเงิน
น้องบุ้มเอาหยังวิตามินบ่ลูก
มากินกับมากินห่านแม่ใหญ่อาเต้พี่น้อง
ขอบคุณป้าค่ะแม่ เอาขอบคุณป้าแพมแม่ลูกป้าแพม
ใส่ ขอบคุณนะป้าแพ้
เอาขอบคุณป้าแพมลูก
ขอบคุณนะป้าแพ
เอาน้องลิงลิง
คุณป้าแพ้
ใส่น้องบอสขอบคุณป้าแพม
เอ้ยบัดเนาะให้ฟังหากะเห็นเว้า
ขอบใจป้าแพมนาน
เนี่ยไปเบิ่งกล้อง
เจ้าบอสก็ขอบใจเป็น
อ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เบิ้งบังหำ
เยี่ยมเห็นแบบไหน
บังหำสิเอาน้ำยังมาสู่แม่กิน โคกอุ้ยคือมาสไตล์เดียวกันแท้กับสุมเฮา โคกว่าซะ เบิ้ง หำสิเมื่อแล้ว
แม่ลิงได้เอาหยัง
บัดสิเมื่อจะเอาเนาะ แม่ลิงเอาเลยเด้อได้น้ำยัง
เอาบอสกินอ่ะ
ซ่าดอกแม่ลิงตะเก่า
มาพี่น้องกินเตี๋ยว
เต็มที่เต็มที่
ไปเอามาหนึ่งสอง สามมานั่งเฝ้าผู้เดียวบัดนี้หย่อนมานำหลัง
บ่อยากเพิ่มมัน
เมื่อคนหนึ่ง
บ่อยากเพิ่มซีดนี่บ่
นั่งเผาผู้เดียว
บ่อยากเพิ่มลูกซีดบ่
อย่าถามนะให้กินคือกันนะเนาะป้าเมาเนาะเฮาก็ยังบ่ได้เพิ่มเออเนาะ
ฮะ
เนาะปลาเมาเนาะ
ปลาลิง เออปลาลิง
เพิ่มยังสั่ง
เนาะเนาะแม่ลิงเนาะ
แล้วแต่เจ้าแล้วคอยบอกว่าสั่งเพิ่มได้เด้อ
บ่ให้กินคือกัน
มันต้องเพิ่มน้ำมันหมด
บ่ได้
บ่ไอ้บ่าวแพงกินคือกัน
ขอข อบใจ
เลือก
ทั้งเอื้อยแฟมเนาะ
กินซีนเบิด ลูกซีนก็กินเบิด
ที่เลี้ยงเฟอพวกเฮาขอให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรงเลี้ยงเฟอกับเครื่องดื่ม น้ำดื่ม
แม่น
ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อเด้อ
อย่าว่านะ เอาลูกซีนซ้ำท้ายนะว่าแล้วเลยมึงบ่กินบ่มาขี้มา
เบิดก่อน
บ่กลับนะยังกะมึงบ่กินบ่มาตักกิน
เบิดก่อนแล้วเอาไปเอามาเอาไว้ซ้ำตะ
ว่า มึงมาเห็นว่ากูยังกูไหวกินซ้ำท้าย
เอาแล้วแพงบ่ แพงอยู่บ่สด
ทางลุงบัดยังกะไปกินอยู่เมือง นั่นๆๆเบิ่งดูโทรทัศน์นะคะก็แนมปรับขีบเอาลูกศิษย์เฮาไปแล้ว อ่ะยับคือกินลูกศิษย์เฮา ของมันแสบเนาะ ไปกินอันเพอนำกันอยู่ปากซองได้แต่กี้ ดำหน้าแล้วแล้วก็สิเข้าไปกินเทื่อหนึ่ง
แซ่บๆพี่น้อง คำใหญ่ๆใส่มันโลด
เด็กหน่อยอยู่บัดนี้อิ่มแล้ว
น้องโบยจะกินยังเอาแม่ลูก เอาแม่
อย่าแล่นลูก
อย่าอมท่อเล่นวัด เออมันอมน้ำขวด
น้ำดื่มนะน้ำอันนั้นนะเอานะแม่ขวดหนึ่ง ของโตน่ะ
มาเต็มเนาะ
เขาผู้งามก็งามงามได้
ดับน้ำลังอะดีแล้วบ่มีหยาเนาะป้าเมา
เขาว่าแพงบ่งามหญ้าหลาย
มึงดูแพงมึงเบิ่งหน้าน้องโบดูบ่ได้ท่ายังมันแพ้ฮะ ไปหาหมอเฮาว่าคนอยากเป็นผิวหนังเลย
เอามาเบิ่งว่าลูก
ไปเบิ่งดูฮะลูก
มันคือ
หน้า
ห้องน้องบุมวะ
บ่แล้วมันหนักกว่าอีก
คือกัน
ถ้าแต่แป้งพุ่นว่าซั่น
บ่คือกัน หากน้องบุมมันอยู่มันบ่ได้ออกแดดพวกนี้ออกแดด
เอ อนี่ คือกันแท้ ว่านี่
อันนั้นนะน้องบุมกะ
อันนี้นะอันนี้นะเลี้ยงงัวตากแดดตากฝนอันนี้นะ น้องบุ้มน่ะอยู่ห่มนะคันแม่นออกแดดคือกันเนาะ
อย่าเล่นตั้งลูกละ
บ่แม่นพาไปหาหมอผิวหนังได้ละบ่นี่
บ่เขาไว้เขา
คือโพด ฮะ
ไว้เขามัน
ไว้คือพี่ลึกแท้
ง่าย
มันมีหัวอยู่ ซิวสาว
ชิวสาวชิวสาวพวกนางคือสิโพดแท้ลูก
มันอันอะไรมันเป็นนั่นมันห่มน้องเลย
ผู้โพดก็โพดได้ป้าเมาบางคนน่ะเป็นผัวใหญ่ผัดพ่อได้ผัวไปนะบ่ได้มี
เอาน้อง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 มันสิตกฮะ
เงียบ เป็นแต่ตอนเป็นสาวนี่
โอ้ยของข่อยตะกี้ว่ายังผิดเป็นแผน
ซำนี้
มันหักบ่ได้ห่มน้องมันเป็นแผน
ยังบ่ซำบ่าวแพง
แล้วแพงเป็นจังได
โอ้ยเป็นตุ่มเป็น
นะ น้องโบกับวิตามินบ่ลูก
ซิวขึ้นใหม่
เอาขอบคุณป้าแพมนะลูกขอบคุณป้าแพมนะ
ถ้าจะกินวิตามินซี
<laughs>
ก็เสียนั่นน่ะเห็นในบ้าน
บ่มัก
มื้อนี้แม่ค้า ได้ขายจักถ้วยเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้สบายดีมื้อนี้นะมัน50อ่ะ
<laughs>
เอาไปก่อนละ30
เหงาออกละอักบ่
เออเมื่อย <laughs> ใส่หมวกรอล้างถ้วย
<laughs> ถ้วยก็ล้างเองอีก
โดยล้างเอง
โอ้ทั้งเห็ดทั้งล้าง
แม่น
เหงาเลย
<laughs> โดยยังเลย
ถ้าแม่นได้ขายดีเนี่ยนี่เรื่อยๆยันได้จ้างเด็กล้างถ้วยอยู่เนาะ
แม่นได้เลย
<laughs> เนาะ
<laughs> โดย
แม่นนะ
แม่น
อันนี้มันได้ขายเป็นยาม
เป็นยาม
พอดี มีอันผู้ใหญ่ทั้งใดเนี่ยซอย มีทั้งใดมาซื้อซอยโอ้
สาว
สาวสุยเพิ่นมาอุดหนุน
สองยัง
โอ้ ก็เลยได้ขายหลายถ้วยเนาะมื้อนี้
โดย
รวมกันเป็น40-50แล้วพุ่นน่ะ
แม่น
อาเต้นั่น สลวนวุ่นวายจอมหยุ่ง โจนป้าเมาอาจถ่ายคลิปบ่ได้มาแรกๆให้สนั่นพันพดอยู่
เบียร์ไปเอาไปขาว
หวงโต๊ะ หวงโต๊ะ หวงโต๊ะนั่ง ตั่งหมู ตั่งหมู เจ้าของฮ้านกะ
หลานชาย
โอ้ย โอ้
โอ้ มันจะเช็ดขี้มูกใส่ถุงเพิ่น
เป็นซะ บอส บอส เฮ็ดหยังลูก น้องบูมจัดการ ใช้ผ้าอ้อมน่ะ เอ้ยบูม เอ้ยบูม
มันดัง มันเสียงดัง เอาเสียงดัง มันมี มันบ่มี มันพันดัง
บ่เห็นน้อง บ่เห็นน้อง กะอย่าน้อง สะท้อนแสง
ไปไว้ ไปไว้
มื้อนี้ฮ้านอัน ฮ้านแม่ใหญ่เขียวคึกคื้น บ่จักคึกคื้น บ่จักสนละวนวุ่นวาย กับเจ้าของฮ้าน เจ้าสิเป็นวินตาย
เขียวก็ต้องสิเป็นวินนำลูกนำหลาน ปวดเบิดสมองพี่น้องเอ้ย นำหลานอาเต้เนาะ
บ่ว่าแต่อาเต้นะ
ปวดสมองหลาย สบายดีพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาอุดหนุนอันช่องแม่ใหญ่เขียวเนาะ
ฮ้านแม่ใหญ่เขียว เว้าก็จนบ่ถืก ใหญ่เขียวก็เจ็บ เจ็บหัวว่าซั่นมื้อนี้
ฮ้านแม่ใหญ่เขียว ฮ้านแม่อาเต้เนาะ เว้าก็เป็นบ่เป็นเว้าอยู่ดังพวกขี้ จะมันอิหยังตัวอีห่าพี่น้องเอ้ย
ร้อยเอาน้องไปเล่นโฮม
ยั่วน้องไปเนี่ยลูก
ใหญ่ใจดีเด้อ ขับอยู่เย็นเป็นสุข
ไปเล่น
สุขภาพเข้มแข็ง
เอาตังค์ไปนำ เอาตังค์ไปนำ
จักเบิดมาเมียจักสิว่าแนวใด
สะพ่อจึงเจ็บหัว สะพ่อจึงจ่มเจ็บหัว
ขนมเอามาม่ามันหยองยายถั่วที่จักสิว่ามันเสร็จ
กะโพดเนาะ
สมองพี่น้องเอ้ย ดื้อก็ดื้อกะด้อ
ดื้อ หลานดื้อ โพนทั้งนั้นก็ดื้อ แม่ใหญ่เขียวเว้าหยังก็บ่เป็นว่า เอาไปไกลๆ แน่น้องบูมว่าโพ ให้มันไปลากอยู่ฮ่มขี้เหล็กโพ
ถึกหนึ่งน้อง
โพด โพน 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 ม่วน
ผู้ใดสิไปอะไรนะ
โพน ซุมเฮาแล้วสิไป 3 โมง มาสู่บ่ ใหญ่เขียว 3 โมงออกมาสู่บ่ โอเค บ่ทันเมือลูกหละ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ทางเอื้อยแฟมเนาะ ที่อันเลี้ยงเฝอ แล้วก็เครื่องดื่มลูกหลาน ทั้งขนมนมเนยนำเอื้อยเอ้ย อึกกระถึกลูกหลานดูเป็นพวงอยู่พุ้น ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง อายุหมั้นขวัญยืน ให้ร่ำให้รวย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังเด้อ ขอขอบมกขอบใจที่เขามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวแพงเนาะ บ่าวแพงเพิ่นก็กินเฝออยู่ ป้าเม้าก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องบ่าวแพงแหน่เด้อ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี